สวัสดีตอนเช้าครับ กำลังเดินทางไปยามมันตุ้มกุ้งครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นสวยงามมากครับ ดูดิครับ <laughs> ครับ ติดตามนะครับ ใกล้สิฮอดอันสระที่ใส่อันตุ้มไว้เลยครับ เมื่อวานนี้ครับ ยามแลงเมื่อวานนี้ครับ สิไม่ได้มายามเบิ่งเลยครับ จักสิได้หรือบ่ได้นะครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ เรามาดูกันนะครับ หลังที่จากใส่ตอนเย็นวานนี้ครับ มาดูครับ มายามกุ้งครับพี่น้อง โอ้ ติดอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ติดหลังแรกนะครับ ตุ้มแรกครับพี่น้อง มีหอยพร้อมบัดนี้ เอาหมดเลยครับ ไปเอ้ย ตัวน้อยเนอะไอ้เนาะ ฮะ ฮะ ที่ป่นเนาะ ใส่เลย ใส่ไว้เลยครับ บืดก็มายามอีกครับพี่น้อง นะครับ ไปดูหลังที่สองกัน หลังที่สองนะครับ <laughs> ได้เยอะอยู่นะครับ ครับ พอได้ป่นอยู่ครับ ใส่แปดหลัง เจ็ดเนาะ
20 บาทประจำหนึ่งมื้อนั้นนะ โอ้ เดี๋ยวสิกุ้งเผือ 20 บาทแนวเลย
เทลงหน่อย เปิดฮุดซิปแล้ววะ
มีซิปตัวนี้นะ
ว่ามันเป็นรุ่นเก่าวะ
มี มีเปิด
โอ้ย พอได้ป่นเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งเต้นครับ พอดีป่น ใส่มะกอก ยังอยู่เฮ้ย
เอามา
ป่นใส่มะกอก ครับ ไป ยางกัน ตัวที่สามมันเนี่ย หลังสาม สามนะครับ โอ้โห ได้หอย หอยเชอรี่พร้อมครับพี่น้อง <laughs> ได้หลายนะแม่หอยเนาะ ได้ หรือไปก้อยนะ เออ หอยเชอรี่พร้อมครับพี่น้อง หลังที่ 3 ครับ รุ่นนี้มันมีซิปติรุ่นนี้
นี่มันแตกแล้ว
ฮะ ซิปแตก ลงดู หาฮูลงมันได้อยู่บ่ มันยิบแล้วนะ ยิบฮู มันคาหน่วยหอยมันบ่ลงเฮ้ย ได้ทั้งกุ้ง ได้ทั้งหอยนี่ครับ มาใส่กุ้งได้หอยพร้อม ก้อยหอยพร้อมแล้วนี่ <laughs> ไปลุ้นหลังที่ 4 หลังที่ 5 พร้อมครับ ครับพี่น้อง <laughs> หลังที่ 4 ป่ะ โอ้ ได้หลายแท้นี่ครับ หลังที่ 4 นะฮะ ซิปคือสิฮุดบ่ได้อีกแล้วเนาะ <laughs> ได้ก้อยแน่นอนหอยนะ เชอรี่พร้อม ก้อยกุ้งพร้อม เอาเหี้ย โอ้ พี่น้อง เฮ้ย คักปานหยังครับผม กุ้งครับผม
เจ็บจันเขาลั่นนะแม่
ไปลุ้นหลังต่อไป โอ้ หลังที่ 4 ที่ 5 เต็มหมดคุน้อยเนาะ <laughs> กุ้งครับ กุ้งครับพี่น้อง
กิน
โอ้ เต็มหมดคุแล้วครับพี่น้อง
โอ้ ทั้งหลาย
ทั้งหลายอีหลีนี่
พี่ ยังอยู่
ยังอยู่ เทยังบ่เบิดครับ พอดี ใส่ ยามอีกตอนแลงก็สิได้อีกนี่นี่ <laughs> ใส่ตุ้มไว้ ยามตอนแลงก็สิได้อีกนะครับพี่น้องนี่ แล้วอีกสองหลัง หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ ที่ใส่นะครับ โอ้ หลังสุดท้ายก็ได้หลายอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> มา อันนี้เต็มคุแล้วครับเนี่ย กุ้งฝอยหรือกุ้งเต้น เต็มคุแล้วไอ้
เจ้าต้องรุดเลยนะ มีขี้เส้นอยู่
<laughs> เลี้ยงตัวใหม่มันมาใส่
ตัวใหม่แพงมันอยู่
แพงมันบ่ ใส่ตัวอันนี้ซะก่อน
ไม่ได้ใส่อยู่
ออกมา โอเค ไป ถิ่มไว้ เดี๋ยวจะมายามอีก <laughs> นะครับ หลังสุดท้ายเลยครับพี่น้อง เต็มคุนะฮะ กุ้งนะฮะ กุ้งฝอยนะฮะ ไป เดินทางกลับไปป่นครับพี่น้อง ป่นกุ้งกินแล้วตอนเช้าเนี่ย หลังจากที่ใส่เมื่อวานนี้ก็มายามตอนเช้านี่ครับ เต็มคุครับ อีสานบ้านเฮา บ่อึดแต่แนวกินดอกครับ ถ้าดุ ถ้าขยันจักหน่อยได้ ขี้คร้านแล้วบ่ได้กินนะครับพี่น้อง <laughs> ไปครับ กลับแล้ว